ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
สามหกสี่
สามหกสี่
แปดเก้าสอง ค่ะ
แปดเก้าสองนะคะ
เล็กจัดสวนนะคะ ขึ้นไลน์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้วันนี้มาเพิ่งมาวันแรก เพิ่งมาวันแรกนะคะ
ค่ะ
ที่ที่ตลาดต้นไม้เซฟวันวันนี้มีอะไรมาบ้างเอ่ย
ค่ะ เอ่อ มีนางพญาเสือโคร่งค่ะ
อืมตัวนี้เป็นนางพญาเสือโคร่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไม้ใหญ่
ไม้ยืนต้นค่ะ
ไม้ยืนต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วส่งออนไลน์ไหมคะ ประเภทไม้ยืนต้นอ๋อ
ส่งออนไลน์ค่ะ
ส่งออนไลน์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ร้อยห้าสิบบาท
นางพญา นางพญาเสือโคร่ง
เสือโคร่งค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
สูงก็ประมาณสองเมตรกว่า <laughs>
สูง สองเมตร <laughs> สูงสองเมตร อันนี้ส่งยังไงคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราก็จะแพ็ค
มีวิธีใช่ไหมคะ มีวิธี
ค่ะ
แล้วป้อมเห็นว่ามีมีองุ่นด้วย
องุ่นค่ะ องุ่นเขียวไร้เมล็ดค่ะ
อันนี้องุ่น อันนี้เป็น
องุ่นเขียวไร้เมล็ดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ต้นละสองร้อยค่ะ
อ๋อสองร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะมีไม้ดอกด้วยนะคะร้านนี้
ค่ะไม้ดอกค่ะ
เขาเรียกว่า
แพงพวยค่ะ
แพงพวยใช่ไหมคะอันนี้ขายกระถางเท่าไหร่คะเนี่ยเป็นไม้แขวน
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ร้อยแปดสิบหน้าร้านค่ะ
อ่าร้อยแปดสิบหน้าร้านนะคะ
<laughs>
ถ้าออนไลน์ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะคะว่า
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
อยากได้ไซส์ไหนยังไง แล้วก็มีต้นไม้หลากหลายนะคะมีเป็นพวกเอ่อพืชผักสวนครัวก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะไม้ผล ค่ะ
มีเป็นแบบ
กระท่อม โรสแมรี
โรสแม่รี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะค่ะ เอ่อมะกรูด
เอ่อ มะกรูดแปดสิบบาทนะคะ
ค่ะค่ะ
ชอบชอบความเขียนตรงใบ
<laughs> รับจัดสวนไง เขาก็เลยแบบมีไม้หลากหลาย
<laughs> อ่าโอเคก็จะเป็นอันนี้ชายชนใช่ไหมคะ
ค่ะเตยหอม ค่ะค่ะ
เจ็ดร้อยนะคะ
ค่ะค่ะ
เตยหอมด้วย
ค่ะ
เตยหอมขายยังไงคะเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้กระถางละยี่สิบบาทนะคะเตยหอม
ค่ะกระถางสวย
อันนี้เป็นบอนสีชื่ออะไรคะเนี่ย
เอ่อ กุมภกรรณกับทศกัณฐ์นะคะ เอ๊ย กับหนุมานค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋ออันนี้กลุ่ม
เอ่อ
อันนี้กุมภกันกุมภกัน
กุมภกรรณหนุมานแผงค่ะ
หนุมานนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ
เงินไหลมาด่างชมพู
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ออมมณีราคาเท่าไหร่คะคุณพี่
ค่ะ ตัวนี้ เอ่อ อยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
ถ้าหลายต้นก็สามต้นร้อยค่ะ
อ๋อ นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ สวนครัว
สายเขียว
ค่ะ
ต่างๆนะคะ
<chuckles>
มีหน้าร้านไหมคะ
กระท่อมค่ะ
มีหน้าร้านไหมคะ
เอ่ออยู่ตลาดเทิดไทยที่บ้านค่ะค่ะหลังตลาดหลังตลาดเทิดไทยค่ะ
หรือว่าเป็นสวนที่บ้าน ตลาดเทิดไทย อ๋อตลาดเทิดไทย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นประกายดาว
อ่าประกายดาวจันทร์ประกายดาว
ประกายดาวเท่าไหร่คะ
เอ่อ พันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ประกายดาวเช่นกัน มีสองกระถางนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีสองกระถางค่ะ
สองกระถาง
ค่ะ
ประกายดาวพันสองร้อยห้าสิบค่ะกระถางหกนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
หกนิ้วนะคะ
อันนี้ชายชน
ไทชนก็แปดร้อยนะคะ
แปดร้อยค่ะ
กระถางใหญ่
ค่ะ
นี่
หมด
สุดยอด
โปโตโคล่าลูคาเซีย
ต้นใหญ่มาก
<laughs>
แปดร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็
ไซส์ไหนก็ส่งไหวเนาะบ้านนี้
ค่ะ ได้หมด
มันใหญ่มากนี่โปโลโปโตล่านะคะ
อยากขายอยากขาย <chuckles> ค่ะ
อืม
อันนี้
อันนี้วิลสันใช่ไหมคะ
อัน ค่ะ ตอนก่อนขายอยู่ พัน กว่าบาท ตอนนี้ แปดร้อย ก็ขายแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ แปดร้อย จำปี
อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกไม้ยืนต้นใช่ไหมคะแบบมีจำป
ค่ะค่ะจำปี
ี
ทุเรียน ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
ทุเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ป้อมเห็นอันนี้อันนี้ด้วย
ต้น
อันนี้คือต้น
ค่ะ ตัวเดียวกันนางพญาเสือโคร่งค่ะ
อ๋อพญาเสือโคร่งนะคะ
ค่ะ อันนี้ไซซ์ใหญ่ก็ สามร้อย ร้อยแปด
สามร้อย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เห็นกล้วยไม้ด้วย
ค่ะ กล้วยไม้ก็ ร้อยห้าสิบ ค่ะ
อืมหลากหลายมาก
เป็นกระถางค่ะ
หลากหลายมากคือถ้าใครอยู่ใกล้เคียงที่ตลาดเทิดไทย
สวนครัว
ใช่ไหมคะตลาดเทิดไทยเนาะ
ค่ะแอดอยู่อยู่หลังตลาด อยู่ท้ายหมู่บ้านค่ะ
อ่าเป็นเป็นโซนเป็นโซน
เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านค่ะ
เป็นหมู่บ้านอ๋อมันไม่ใช่โซนอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ค่ะพอดี อืมค่ะเป็นบ้านส่วนตัวแล้วก็มีร้าน
อ๋อเป็นบ้านส่วนตัวนะคะ
มีร้านต้นไม้ค่ะ
อ๋อโอเคแต่ว่าทุกทุกรายการเนี่ยก็คือสามารถ
ส่งได้
ส่งออนไลน์โทรหากันได้นะคะเบอร์โทรอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ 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 ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์ สามหกสี่
สามหกสี่
แปดเก้าสอง ค่ะ
แปดเก้าสองนะคะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยไหมคะเบอร์นี้อ่าท่านใด
ค่ะ ค่ะค่ะเบอร์ ไลน์ด้วยค่ะเล็กจัดสวน
โอเค
ค่ะ
คุณคุณเล็ก
ค่ะ เล็กจัดสวน
พี่เล็กจัดสวนนะคะขอบคุณพี่เล็กมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ <chuckles>
ตลาดต้นไม้เซฟวันโคราช เปิดทำการ สิบหกนาฬิกา ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ค่ะ